สวัสดีครับ ขออนุญาตถามชื่อก่อนเลย
ชื่อปังปอนค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับปังปอน
อายุ 22ค่ะ
ตอนนี้ยังเรียนอยู่เนาะ
เรียนอยู่มหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
วันนี้ปังปอนแต่งตัวอะไรมาบ้าง
แนวสายฝอนิดหน่อยค่ะ
สายฝอนะครับได้มาจากไหนเนี่ย
<laughs> ก็ Pinterest ค่ะ
พาโพก่อนเลย
อันนี้ตลาดนัดค่ะ ร้านเสื้อมือสองตลาดนัดเหมือนกันค่ะ
โอ้
อันนี้ก็น่าจะร้านมือสองเหมือนกัน
รองเท้าอะฮะ
อันนี้ก็มือสองเหมือนกัน
มือสองเหมือนกัน
กระเป๋าอันนี้ซื้อ Shopee ค่ะ
ที่เราแต่งตัวมาวันนี้อยากโชว์ item อะไรหนึ่งอย่าง
เป็นหมวกแล้วกันค่ะว่าเพิ่งหัดใส่ครั้งแรก
ฮะ ดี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 เท่ดี
<laughs>
หนึ่งแบรนด์ในดวงใจหน่อย
ก็เป็น Adidas ค่ะ เป็นรองเท้า
เป้าหมายในปีนี้อยากทำอะไรให้สำเร็จหนึ่งอย่างครับผม
อยากเก็บตังค์ไปเที่ยวต่างประเทศ อยากไปญี่ปุ่น
เรียนจบแล้วอยากทำอาชีพอะไร
แอร์โฮสเตสค่ะ
เรียนเกี่ยวกับทางด้านนี้อยู่แล้ว
เรียนการตลาด <laughs> อยากเป็น
อ๋ออยากเป็นแอร์โฮสเตสนะฮะภายในปีนี้ปังปอนซื้ออะไรเกี่ยวกับเสื้อผ้าแล้วรู้สึกมีความสุขที่สุดฮะ
ซื้อพวกกางเกง
หลักๆนะเป็นเสื้อผ้า
ใช่ ใช่ช่วงนี้จะชอบใส่เป็นกระโปรงสั้น
แต่วันนี้มาอีกลุคนึงนะฮะ <laughs> ก็จะไม่เห็นนะฮะว่ากระโปรงสั้นเป็นยังไงครับก็ขอบคุณน้องปังปอนมากครับวันนี้ขอบคุณมากครับ